พบกันอีกครั้งนะครับกับ Audi One Make Race นะครับ สนามนี้เป็นสนามที่สองนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนา สองห้าห้าห้า นะครับ ตอนนี้แข่งขันทางตรงนะครับ ออกยกล้อไปเลยนะครับ ด้วยเวลา สามจุดห้าหก ครับ ต่อไปนี้เป็นคู่ battle นะครับ เข้าที่ระวังไปครับ วางครับ ครับ ไม่เท่าไหร่ เข้ารอบครับ
มาจากโคราชนะครับ นครราชสีมาครับ มาร่วมการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ
สวัสดีครับ การแข่งขัน Audi One Make Race ในวันนี้นะครับ มีการแข่งขันทั้งหมดด้วยกันหลายรุ่นนะครับ ผู้ที่ชนะจะได้รับทุนการศึกษาและของรางวัลมากมายครับ ผู้ที่ได้รับคะแนนสะสมมากที่สุดนะครับ จะได้รับ รางวัลโดยการไปชมรถ Super จี ที หน้าสนามแข่งเซปังประเทศมาเลเซียครับ ท่านผู้ชมที่มีรถ Audi ตราเพชรนะครับ ก็สามารถเอารถมาร่วมการแข่งขันได้นะครับ
ก็ตรวจผ่านครับ ความพร้อมแต่ละทีม
รุ่น จี ที Battle นะครับ เป็นรอบที่สามไปครับ เข้าโค้งสุดสวยไปแล้วโดดแล้วนะครับ วางไปครับ ใครพลาดโดนนะครับ ใครพลาดโดนครับ ใครพลาดโดนครับ ระวังไปครับ ทำจี้ติดเลย โอ้โห โอ้เสียหลักไปนิดนึงนะครับ ครับ นาเข้ารอบครับ รอบชิงชนะเลิศ สี่ท่านนะครับ เอาสามท่านนะครับ วางไปครับ นานำอยู่ครับ พินขึ้นมาแล้วครับ นาตามติดมาแล้วครับ หนูตามมาแล้วครับ อันดับที่หนึ่งทินนครปฐม อันดับที่สองนาเวฟพาวเวอร์ครับท่าน อันดับที่สามหนูเฉื่อยลมโชยนะครับ
พินนครปฐมนะครับ รถที่ใช้วันนี้ก็เป็น Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ ครับผม ได้ที่หนึ่งรุ่น จี ที ครับ
การแข่งขันซุปเปอร์คาร์นะครับสำหรับรถกระป๋อง ต่อไปเป็นรุ่นขับสี่นะครับ
เข้าในเข้าในชนะที่หนึ่งแน่นอน
เข้าเส้นครับ
ที่หนึ่งแน่นอน
สี่สองเจ็ดหก บิ๊กฟูดนะครับ ขับสองรอบสนามเหมือนเดิมเชิญ ทูนบินโคดนาเวฟพาวเวอร์ ด้วยเวลา สามสิบหกจุดศูนย์สี่ ครับ ยืนแป้นที่หนึ่ง สามรางวัลติดพินนครปฐมครับเต็งสุดนะครับวันนี้ น้องนิวครับ ไดเมนชั่นนะครับ สองจุดแปดศูนย์ ครับ ทางตรงนะครับ
Audi One Make Race สองพันสิบสอง